สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ FC นะครับมะยูสคาร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะฮะมะยูสคาร์นะครับ วันนี้ก็ มาที่สาขารถพรีเมียมนะฮะวันนี้จะพามาชมรถนะครับ Mini Cooper นะครับเป็นตัวสปอร์ต คูเป้3ประตูนะฮะด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนะครับ Mini Cooper นะครับตัว R56 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Mini Cooper Gen 2 นั่นเองนะครับ เป็นปี 2011 นะครับ ตัวเป็นตัวสปอร์ตคูเป้3ประตูนะครับ ก็ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถสปอร์ตที่เครื่องเล็กแต่ว่าความแรงเนี่ยนะครับสุดๆเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เทอร์โบขนาด 1.6 ลิตรนะครับ ในส่วนตัวออปชันฟังก์ชันของเขาเนี่ยครบเครื่องเลยทีเดียวนะไม่ว่าความหล่อความเท่นะครับ ต่างๆ ต้องยกให้เขาเลยตรงนี้ก็จะได้เป็นหลังคาแก้วด้วยนะครับเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับคันนี้ก็ อยู่ที่นะครับทัตตี้พรีเมียมนะครับ อยู่ที่รามอินทรากม.7 นะครับออโต้คาซ่านะครับล็อก B 4/2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคันนี้นะครับในส่วนตัว ราคาของเขานะครับ เปิดขายอยู่ที่ 789,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ 789,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากได้เงินเหลือก็จัดท่วมๆได้เลยนะครับคันนี้จัดได้อยู่ประมาณ 800,000 นะครับขาเครดิตดีก็ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ นะฮะก็ เรามาดูกันเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวไฟหน้านะครับเขาให้มันเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ลืมแจ้งตัวนี้ก็จะเป็นตัว เครื่อง LCI แล้วนะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนตัว กระจังหน้านะครับคันนี้ให้มาเป็นกระจังหน้าสีดำด้าน นะครับเป็นลายคล้ายๆลาย รังผึ้งนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ สวยๆแล้วก็รถจัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มี ส่วนสติ๊กเกอร์นะครับตกแต่งมานะครับตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็ด้านข้างนะคันนี้ คิ้วล้อจะเป็นสีดำด้านนะครับ สีดำด้านแบบนี้เลยนะบอกได้เลยว่าเป็นสติ๊กเกอร์นะครับมาดินี่ติดมาให้ก็คือเป็นสีแดงตัดสีน้ำเงินและฟ้านะครับก็รถตัวสีขาวตัดกับตัวสติ๊กเกอร์นะครับดูสวยสวยมากนะครับ ล้อแม็กยางนะครับคันนี้ ได้เป็นยางฮังกุกนะครับ ยางฮังกุกนะครับซีรีส์205 10 45นะครับ ZR17 เป็นล้อแม็กขอบ17นะครับนะตรงรุ่นเลยนะครับของมินิ นะแล้วก็เป็นสีดำด้านนะครับมีตัดกับตัวสีเงินนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ตรงแก้มนะครับมีสัญลักษณ์ตัว S มาให้นะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำซึมซากใดๆทั้งสิ้นนะตรงนี้รถถูกต้องเลยนะครับนะ ในส่วนของตัวเบ้าเปิดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ กระจกเป็น frameless นะครับเป็น frameless นะหลังคาแก้วนะครับมีสโลปด้านหน้านะครับผม เสารับสัญญาณยังไม่เป็นแบบ shark fin นะครับยังเป็นแบบ standard อยู่นะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกรุ่นที่3มีมาให้หมดนะครับ นี่ที่ปัดน้ำฝนนะไฟท้ายจะเป็น LED แล้วนะในส่วนตัวท่อนะครับจะเป็นท่อคู่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะย้ำอีกครั้งนะฮะคันนี้ราคาเพียง 789,000 บาทนะครับ ปกติแล้วเราขายอยู่ที่ 859,000 นะครับแต่นี้เรา ปรับราคาลงนะครับนะจะสิ้นปีปีใหม่เผื่อลูกค้าที่กำลังมองหารถ ไว้นะครับใช้ช่วงปีใหม่ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกุญแจจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ กดปลดล็อกกดด้านหลัง เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ นี่นะครับในส่วนตัวรายละเอียดด้านท้ายนะครับตัวเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะ นี่เดิมๆนะครับรถไม่มีแตะมาจากด้านหลังนะครับน็อตไม่มีขยับนะเดิมๆเลย ตัวเม็ดอาร์ตนี่คือแบบว่าผมกิฟเลยนะครับนี่กลมเม็ดอาร์ตนะครับอยู่ครบเลย แล้วก็ ด้านท้ายนะช่องเก็บสัมภาระเนี่ยก็ถือว่ากว้างนะครับประมาณ100 150นะลิตรได้เลยนะครับแล้วก็เบาะนะครับปรับ ได้นะครับประมาณ 50-50 นะครับ นี่นะฮะสามารถปรับพับได้ ติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะครับนะ อุปกรณ์ต่างๆคู่มือนะครับ อยู่ครบนะตัวด้านท้ายนะครับเดิมๆเลย นะรถไม่มีแตะมาจากด้านหลังสวยถือว่าสวยนะลูกค้านะครับคันนี้น่าใช้มากนะครับน่าใช้มาก นะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับเรามีอยู่คันเดียวนะ ก่อนหน้านี้จะมี Countryman แต่ว่าปล่อยไปแล้ว นะครับนะแต่คันนี้น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับเป็นรถมินิคูเป้สปอร์ตคูเป้นะฮะ3ประตู4ที่นั่ง เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้กระจกจะเป็น frameless นะครับแบบนี้ติดสีมาให้เรียบร้อย นะครับแผงประตู นี่นะครับแผงประตูเขาดีไซน์ออกมาได้ดูคลาสสิกมากสไตล์ Mini Cooper เลยนะครับ scuff plate ตรงรุ่นเลยนะฮะของ Mini Cooper S นะครับสวยๆนะฮะตัว เพจต่างๆอยู่ครบนะฮะคมสันต่างๆของตัวรถเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูตัวเม็ดอาร์ตนะครับนี่เลย นะครับเม็ดอาร์ตเดิมๆนะฮะรถไม่มีแบบว่าคืนซากนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะฮะตรงนี้เราการันตีได้เลยแล้วก็เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็มีตัวสีขาวพาดนะครับตัด ดูสวยงามนะครับนะพวงมาลัย นะครับ multifunction cruise control paddle shift มาให้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว push start นะครับนี่เราเสียบแจตรงนี้นะครับ นะ สวยๆเลยแล้วก็นะเป็น push start รายละเอียดภายในเขาดีไซน์ออกมาสวยนะครับเครื่องเสียงจะเป็นของ Harman Kardon นะครับนี่เลยนะฮะเป็นพวงมาลัยสีหนังสีดำนะครับดูสปอร์ตมากมีโลโก้ Mini Cooper ตรงกลางนะครับแล้วก็คันนี้ไมล์ ไม่เยอะนะครับไมล์วิ่งเพียง 76,040 กิโลเท่านั้นเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทตัวรถก่อน สตาร์ทติดง่ายนะครับนะ เรือนไมล์นะครับจะอยู่ตรงกลางเป็น ตัวเข็มนะครับนะสไตล์มินิเลยนะครับผมนะตรงกลางก็จะเป็นตัวหน้าปัดเครื่องเสียงนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับเกณฑ์น้ำมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ไมล์นะครับแล้วก็ตัว รอบนะครับวัดรอบตรงกลางนะครับ นี่เก๊ะเขาก็สวยนะดูน่ารักมากนะครับช่องแอร์จะเป็น4ช่องด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านบนกระจกนะครับเป็นตัดแสงตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดไฟนะครับห้องโดยสาร นี่นะครับเขาดีไซน์สวยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดสลูปนะครับนี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นสลูปก็จะเป็นช่องด้านหน้าเฉยๆนะครับด้านหลังก็จะเป็น moonroof นะครับ ด้านหลังจะเป็น moonroof แบบนี้นะครับผมสลูปใช้งานได้ครับ นี่นะฮะสลูปใช้งานได้ แล้วก็เบาะด้านหลังบอกได้เลยว่าเหมือนไม่มีใครนั่งเลยนะไม่เคยนั่งเลยนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยคือแบบว่ายังคงสภาพเดิมๆเลย นะครับแล้วก็ belt ของเขานะครับสวยนะ มีโลโก้ตัวมินิมาให้ด้วย นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับในส่วนตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับขนาด 1.6 ลิตรนั่นเองนะครับผมตัวเครื่องเป็นตัวเครื่อง twin turbo แล้วนะครับ นะฮะยังไงก็ขอฝากด้วยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเจ้าตัว Mini Cooper รุ่นนี้นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับมาทดลองขับมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งนะตัวนี้จะเป็นปี 2011 นะครับไมล์ถือว่าวิ่งน้อยนะ 76,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับวิ่งน้อยมากแล้วก็ราคาไม่ถึงล้านด้วยนะครับราคาขายอยู่ที่ 789,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะ 789,000 บาทลูกค้าเครดิตดีออกรถ0 บาทได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 15,000 เองนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ